ถ้าหนูได้เป็นครูรักถิ่นก็คือจะกลับไปสอนเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับโลกภายนอก
ผมจะนำความรู้กลับไปพัฒนาเด็กในโรงเรียน
โครงการครูรักถิ่นของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะเกิดประโยชน์ในการที่จะช่วยกันลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของผู้ที่ด้อยโอกาส โครงการครูรักถิ่นของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นรุ่นที่ 3 แล้ววันนี้ก็เป็นพื้นที่มหาวิทยาลัยที่นักศึกษากลุ่มนี้จะได้มาบ่มเพาะเพื่อจะเป็นคุณครูที่ดีในอนาคตก็รู้สึกยินดีนะครับที่นักศึกษารุ่นนี้รุ่นที่ 3 ได้เข้ามาจริงๆรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 ก็เข้ามาค่อนข้างที่จะมีความสุขนะในการที่ได้มาฝึกได้มาดูได้มาชม ได้เอาไปพัฒนา ได้เกิดความคิดเห็นเกิดไอเดีย เกิดการประยุกต์ใช้ ซึ่งตัวเขาเองก็อยู่ในวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะตื่นเต้นกับการที่ได้มาเห็นของจริงทำจริงลงมือจริง แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่จะมาอยู่ที่นี่สามารถที่จะทำได้ในระยะสั้นๆ แต่เมื่อมาเรียนจริงๆแล้วในช่วงระยะเวลา 3-4 ปี ก็สามารถที่จะใช้พื้นที่นี้ฝึกได้อย่างเกิดทักษะและเกิดประโยชน์ได้จริงๆ
คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เราได้โอกาสดีที่ทางกสศได้มอบหมาย ให้เป็นสถาบันผลิตครูตามโครงการครูรักถิ่นมาแล้ว2รุ่นนะครับซึ่ง2รุ่นที่ผ่านมาเราถือว่าเราได้ทำงานกันอย่างทุ่มเทและบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย แล้วก็ปีนี้นะครับปีการศึกษา 65 นี้เราก็ได้รับ มอบหมายจากกสศเป็นรุ่นที่3นะครับซึ่งทางเราก็ยืนยันว่า เราจะพยายามบ่มเพาะ ครูตามโครงการครูรักถิ่นเพื่อที่จะตอบโจทย์ของสังคม นะครับเพื่อที่จะผลิตบัณฑิตครูไปรับใช้สังคมชุมชนท้องถิ่นตัวเองตามเจตนารมณ์ของโครงการภายใต้วิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้ก็คือเราอยากจะเห็นว่าครูกลุ่มนี้นะครับเป็นครูนักพัฒนาภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการครูรักถิ่นเป็นโครงการที่จะช่วยสานฝันของนักศึกษาที่เข้ามาเรียนแล้วก็ได้รับทุนในโครงการนี้เพราะว่านักศึกษาในโครงการนี้นะครับที่จบไปแล้วจะได้ไปบรรจุที่โรงเรียนปลายทางบรรจุซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวของเขาเองนะฉะนั้นนักศึกษาที่มาเรียนในโครงการครูรักถิ่นก็จะได้กลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองไปพัฒนาโรงเรียนของตัวเองแล้วก็สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้กำหนดเป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนานักศึกษาเลยก็คือการเป็นครูนักพัฒนาชุมชนนอกจากจะไปเป็นครูที่สอนดีสำหรับเด็กในท้องถิ่นทุรกันดารแล้วยังต้องเป็นครูที่สามารถไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตัวเองได้เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเราจึงต้องพัฒนาครูในโครงการครูรักถิ่นนี้ให้เขาสามารถที่จะมีองค์ความรู้ความสามารถต่างๆทางด้านการเกษตรทางด้านงานช่างที่ทางชุมชนที่เขาจากมาและจะกลับไปพัฒนาเนี่ยให้สามารถที่จะมีความรู้เหล่านั้นเพื่อนำกลับไปถ่ายทอดให้กับทางชุมชนได้ครับ
การเสริมสมรรถนะครูปฐมวัยในบริบทโรงเรียนขนาดเล็กและชุมชนห่างไกลในถิ่นทุรกันดารมี 5 สมรรถนะด้วยกัน ด้านแรก ด้านวิชาชีพครู ด้านที่ 2 ด้านทักษะทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับทางการศึกษาปฐมวัย ด้านที่ 3 ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะกับโรงเรียนขนาดเล็กในชุมชนท้องถิ่นห่างไกล ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยและเด็กระดับชั้นประถมศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาปฐมวัย และสามารถบูรณาการแบบคละชั้นเรียนได้ค่ะ
จรรยาบรรณของคนเป็นครูปฐมวัย ซึ่งคำว่าจรรยาบรรณก็เหมือนพฤติกรรมของครู 1. ต้องมีความรักความเมตตาต่อเด็ก 2. ครูปฐมวัยจะต้องอบรมสั่งสอนเด็กหรือศิษย์ของตนเองตามพัฒนาการของเขา 3. ครูมีพฤติกรรมที่แสดงออกให้เห็นในด้านที่ดีๆ 4. ครูจะต้องพัฒนาตนในด้านวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิตนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนคำว่าจริยธรรมหรือพฤติกรรมของความเป็นครูปฐมวัย แล้วเราโยงมาใส่ครูปฐมวัยที่เป็นครูรักถิ่นเพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งก็คือความเป็นท้องถิ่น
แม่เป็ดร้องเรียกกาบกาบลูกจ๋าลูกเป็ดกลับมา เหลือเพียงหนึ่งตัว
พัฒนาการด้านอารมณ์ของเด็กปฐมวัย เด็กปฐมวัยในวัยนี้นะคะ พัฒนาการด้านอารมณ์จะเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุด ดังนั้นครูปฐมวัยจะต้องเป็นคนที่บ่มเพาะส่งเสริม สนับสนุน ในส่วนของพัฒนาการด้านอารมณ์ เพื่อให้เด็กเป็นคนที่มีจิตใจอารมณ์ที่ดี
การพัฒนาทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัยจำเป็นต้องจัดประสบการณ์ทางภาษาให้เด็กอย่างหลากหลาย ผ่านประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และนำไปสู่ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูงในการคิดวิเคราะห์ การจัดกิจกรรมทางภาษาต้องบูรณาการผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การท่องคำคล้องจอง การเล่นเกมต่างๆ เพื่อจะทำให้เด็กมีความสุขและสนุกสนาน สอนภาษาไทยควบคู่ไปกับการสอนภาษาถิ่น เพื่อที่จะปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดของตนเอง
ในการออกแบบกิจกรรมนะคะละครสร้างสรรค์ก็คือเราออกแบบกิจกรรมเพื่อให้เด็กได้รู้ทักษะทางสังคม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การอยู่ในสังคมโดยมีกฎกติกาต่างๆนะคะ เรามีตัวชี้วัดมากมายเลยที่จะชี้วัดกิจกรรมนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือรอยยิ้มของเด็กนะคะ เด็กจะได้แสดงบทบาทต่างๆ แสดงรอยยิ้มแล้วก็ความสุข
เป็นการสร้างโอกาสให้กับรุ่นน้องที่ขาดโอกาสเหมือนกับพวกเรา และเป็นการต่อยอดความฝันสำหรับคนที่มีใจรักและศรัทธาในวิชาชีพครูค่ะ
น้องๆรุ่นที่ 3 นะคะ มีความตั้งใจ มีความกระตือรือร้นต่อการทำกิจกรรมในค่ายครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ก็จะนำความรู้ของหนูนะคะ ที่ได้เรียนมาไปพัฒนาเด็กๆที่ชุมชน ให้เขารู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในปัจจุบันที่เขาไปไกลแล้วค่ะทำให้เขารู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงาน ไม่ให้เขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะ
ถ้าผมได้รับทุน ผมจะนำความรู้ที่ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเรียนรู้ภายในมหาวิทยาลัย กลับไปพัฒนาเด็กในโรงเรียนชุมชน ให้มีความรู้เท่าเทียมกับเด็กในโรงเรียนต่างระดับอื่น ๆ แล้วก็จะนำความรู้ด้านเชิงเกษตร หรือวิชารอบตัวนำกลับไปพัฒนาคนภายในชุมชนด้วยครับ
มากกว่า 50% ของคนในชุมชนหนูก็คือเขาออกไปทำงานกันข้างนอก ถ้าหนูได้เป็นครูรักถิ่นก็คือจะกลับไปพัฒนาเขาให้มีอาชีพการงานสอนเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับโลกภายนอกให้พวกเขาได้รู้ค่ะ
ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาครูรักถิ่นรุ่นที่ 3 ครับ แล้วก็ตั้งแต่นี้ไปท่านก็มีโอกาสได้รับเลือกแล้วก็จะได้เป็นลูกศิษย์ของมหาลัยกาฬสินธุ์มหาลัยกาฬสินธุ์เองครูอาจารย์ทุกคนก็รอพร้อมต้อนรับพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ